ไปส่งสาวเสร็จปุ๊บก็ขับยิ้มกลับมา
ครับ
มาถึง <coughs> เนินนี่แหละจะขึ้นเนินเหมือนเดิมเลย
ครับ
เอ๊ะทำไมวันนี้ <coughs> น้ำมนต์ก็ลดแล้วนะก็ลาดแล้วนะ
ครับ
ทำไมรถมันยังหนักอยู่อ่ะแปลกใจสิป๋าทีนี้ก็ขยับพยายามบิดป๋าบิดอืด
เออ
จากเกียร์3รถมาเกียร์2มันก็ยังอืดอยู่
เออ
จากเกียร์2เอามาเกียร์1ทำท่าจะไม่รอดป๋า
เออ
พอดีมีรถชาวบ้านเขาผ่านมาอีก
เออ
ไฟเขาสว่างกว่าไงเขาส่องมา
ครับ
มาอีกแล้วนะวันนี้มาทุกวันเลยแกเนี่ย
เออ เออ
ผู้โดยสารเต็มคันเลย แกก็เลยหันไปดูป๋ามันจะเต็มคันได้ไงกูตีรถเปล่ากลับบ้านเนี่ย
เออ
พอแกหันกลับไปรอบนี้ป๋าเอ้ยไม่รู้ว่าด้วยฤทธิ์เดชของน้ำมนต์ที่แกกินหรือเปล่าแกเห็นป๋า 7-8 คนนั่งเต็มสามล้อแกมาป๋า
เออ
แล้วแต่ละคนนี่นะลิ้นประมาณศอกป๋า
หลอกแก
ลุงขุนไปส่งหนูหน่อยนะบ้านหนูอยู่ตรงนั้นพ่อใหญ่ซาเสร็จก็ไอ้ขุนวันที่กูตายอ่ะทำไมมึงไม่ช่วยกูทุกคนหลอกแกหมดเลยป๋า
ฮะ
ตาเหลือกตาถลนใส่แกใช่ไหม
ฮะ
แล้วรถแกน่ะมันบิดไม่ขึ้นแล้วป๋าแกก็เห็นเต็มๆเลยทีนี้
ฮะ
ทำยังไง สละเรือสิป๋า
ทิ้งรถเหรอ
ทิ้งรถดิ